สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่วัดมหาวงศ์ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายเชิดศักดิ์ ชูศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พระครูสุนทรธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดมหาวงศ์ เป็นตัวแทนในการรับมอบ แท่นน้ำประปาดื่มได้ จากนางวัชรินทร์ ประสาทเขตการ ผู้จัดการสำนักงานประปา สาขาสมุทรปราการ การประปานครหลวง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ทางวัดและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ได้บริโภคน้ำประปาที่สะอาดถูกหลักอนามัย ผ่านการรับรองจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำอุปโภคบริโภคได้อีกทางหนึ่งด้วย โครงการน้ำประปาดื่มได้ ทางการประปานครหลวงได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2542 จนถึงปัจจุบัน การประปานครหลวงได้ออกใบรับรองน้ำประปาดื่มได้ ให้แก่โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ โรงแรม วัด ชุมชน และเทศบาล กว่า 995 แห่ง และจะดำเนินการตรวจสอบคุณภาพน้ำ แนะนำให้เจ้าของสถานที่ต่างๆ ที่มีบ่อพักน้ำ หมั่นทำความสะอาด และตรวจสอบระบบท่อเก่าที่เป็นสนิมให้เปลี่ยนมาใช้ท่อ PVC แทน โดยโครงการดังกล่าวทางการประปานครหลวงยังคงจะดำเนินการต่อไป สำนักข่าว PNN News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ